เฮ้ยไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกลาก่อน ล็อกขานะครับนี่อ่ะ
รวมตัว
ลาก่อน ตายซะ โอ้โหก้า เราเล่น Rank SSSS ใจร้าวคิริโตะคงเจอฟอเรนติโน ไอ้เหี้ยกูอยากไป roam เลยวะเบเตอร์อย่างเราจะไปชนะยังไงได้นะเราต้องล็อกขาฟอเรนให้ฟอเรนไม่ได้
ยินดีต้อนรับสู่
ลำ
ROV
เราจะชนะ ไปเลยครับ ตัว SSSS ของใจแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถ้าเราล็อกขาได้ตอนมันปาดอกมันก็จะไม่ลำมันก็จะอยู่กับที่ไง
รวมตัวเตรียมบวก
この世界での強さは
โคตรแผนการ
単なる幻想に過ぎない。
เอาชนะฟอเรน เฮ้ยฟันไม่โดน เป็นไปได้ไง
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เรามีเพื่อนมาช่วย อันนี้ลุมไม่นับความไวละ
ระวังพุ่มไม้
ครอบท่าไหนนำกันนะ อัพสองปะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制MMO の
สองมันล็อกเพิ่มขึ้นปะ หรืออัพหนึ่งแล้ววะลืม
กำลังไป
理不尽さなんだ。
มันฟันแรงเท่ากันทุกเวลถูกไหม
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด รวมตัว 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 กำลังไปช่วย
ดูตาเบอร์สตรีมว่ะ มาวะ มอตต่อแฮก อ๋อมันล็อกเท่ากันทุกเวลใช่ไหมเมื่อก่อนมันอัพยิ่งอัพยิ่งเพิ่มไงมันเปลี่ยนใช่ไหมลืม <laughs> ไม่ได้เล่นนานมันลืมฮีโร่ตัวนี้ไปแล้ว ถ้าหนึ่งก็คืออัพแล้วลด cooldown ถูกไหม เมื่อก่อนต้องอัพหนึ่งนำพอเพิ่มสเกลเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ ยอดโหดจัด เจเวฟอย่างไว
数字が増えるだけで無茶な差がつく。
นี่ไงสุดยอดลดไป 20% โคตรโหด
この世界での強さは
เนี่ย
単なる幻想に過ぎない。
ใครบอก อะไรไม่เก่ง
そんなものよりもっと大事なものがある。
แย่มากตัวอย่างโหดเท่ก็เท่ ไม่ไหวว่ะ
スターバースト。
ไป มาดิมาดิมาเด้ นี่ไงจุ๊บนี่หลบไปด้วยไง จุ๊บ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 โอ้โห double kill นะครับน้องๆตัว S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  กูโดนฆ่าไหมไม่เลยคอโมกันไม่รู้กูเท่ <laughs> โหอย่างโหดครับน้องๆ คิริโตะคือ โห
誰かを安心する。
ฟอร์เรนมันจะไปสู้อาเลนยังไง ใจแรงใจร้าวนี่ของจริงครับผมบอกเลย หยอกนะครับ <laughs> คือเมื่อกี้ปั๊มน่าจะครึ่ง
このゲームの数字は
ฟอร์เรนก็โดนปั๊มไปประมาณ 6,000 เมื่อกี้อะไรไม่ฟันเลยไหม เฮ้ยไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกลาก่อน คือแบบฟอร์เรนยังแตะดอกไม่ได้ครับตัวมัน เชี่ยเกินไปอ่ะ เล่นงี้ฟอร์เรนก็คือสู้ไม่ได้นะครับอย่างนี้คือยากครับบอกเลย
ช่วยดู
คือเมื่อกี้อ้อยคือเริ่มหล่อนแล้วละอ้อยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวออกกรงเล็บนะครับเราจะโหดแบบโหดสุดๆตุเลนงั้นเหรอ
それがレベル制MMO の理不尽さなんだ。
ถ้ามันเข้ามาใกล้ๆอะนะ ก็คงฆ่าได้ <laughs> ถ้ามันอยู่ไกลๆคงไม่ไหววะ มาดักครับดักฟอร์เรนเหมือนจะเห็นแล้วครับมาเปลี่ยนที่ ย้ายพุ่มกันสักหน่อย
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
ล็อกขานะครับนี่อ่ะสตาร์เบิร์สทีม สับเลนไหมลูก สับไปสับ เอาวะมาวะ ตัวเลนคุงยังไงยังไงจึ๊บจึ๊บจึ๊บใช้กิวหลบกิวช็อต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 หมดยังไงเอาบ้าเอาบ้าเอาบ้า โอ้โดนช็อต
รวมตัว
เอาวะ50ว่ะอาเลนเฮียตัวอย่างโหดนะมึงนะกูทำประโยชน์นะ นอกจากคิวไม่ทำอะไรเลย
An enemy has been defeated.
ดูคีครับคีต้องหลายแบบมี3สีมั้งคี โหดจริงๆตัวนี้เล่นคู่กับรูนน้ำเพจนี่แรงแบบหลุดโลกไปเลยนะฮะ
何があろうと返してみせる。あの世界。
เนี่ย เล่นแต่ tier ตัวเองนี่มาดู tier คนอื่นบ้างโหดขนาดนี้ อันนี้ไม่อยากจะโม้นี่80ดาวนะทุกคนไม่ใช่แบบไม่ได้เล่นกันแบบว่า rank ไม่สูงมันเล่น rank แบบ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
80 ดาวฟอร์เรนยังไงโดนสักรอบไหม
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
เฮ้ย <laughs> ถ้ามึงเดาผิดนะกูบอกเลยมึงตายไม่ใช่ดอกไม่โดนมึงตุย มันยัง sense ดีอยู่ฟอร์เรน และเกลียดคน sense ดีอย่างเธอจริงๆ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ไม่โดน แขนโคตรสั้น <laughs> คือเมื่อกี้สไลด์ขึ้นไปนะไม่ยังแบบยังไม่ถึงอะแขนสั้นมากสั้นในมุ้ย จริงเราว่าใช้แค่2 stack ก็เคลียร์ wave ได้ละใช้3 stack เยอะไป
この世界での強さは
นี่เขาจะยืนให้ลึกกว่าเดิม
単なる幻想に過ぎない。
เขาจะดอกไม่โดนเราอุ้ย
そんなものよりもっと大事なものがある。
เดี๋ยวเขาถอยว่ะ เพื่อนเจน ไม่โดนว่ะ <laughs> ล็อกขาไม่โดนสู้ไม่ได้ว่ะ ไม่ไหวครับ
Your team has destroyed a tower.
ต้องล็อกขาให้โดนเพื่อจะฆ่าเขาครับ
君は
ออกเกาะ
何があろうと返して みせる。
An enemy has been defeated.
あの世界。
An ally has been defeated.
โอเคกูไปกูวิ่ง
Your team has destroyed a tower.
โอ้จึ๊บโอ้จึ๊บโอ้โหมันมี โอ้โหมันมีแข็งอะมันโกงอะเมื่อกี้ ไม่ใช่ตาย <laughs> ตายสอง โอ้ยชิบหายแล้วแย่แล้วมัน
Shut down.
shutdown มันชนะ 5-0 no
An ally has been defeated.
โอ้โอ้แย่แย่มากอันนี้แย่มาก
An ally has been defeated.
โอ้โหโอ้แม่ง ทรงมาเลยวะ
この世界での強さは
ทรงมา อันนี้คือทรงสวนละ
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
มันแข็งว่ะ
もっと大事なものがある。
นี่อุตส่าห์ได้ลำก่อนแต่เลือดเราไม่เต็มหลอดว่ะต้องสู้ด้วยเลือดเต็มหลอดอะน่าจะไหว
スターバースト。
เมื่อกี้ต่อให้เลือดต่อเลือดให้ประมาณแบบ โอเค โอ้โห
Enemy ultimate.
คนละรุ่นเลยครับ <laughs> มาอันติโดนแล้วกูทำอะไรไม่ได้เลย กูว่ากูต้องเลิกสู้กับมันก่อนนะตัวเราเริ่มแบบเริ่มตกละตกยุคละถ้าว่า ulti โดนก็ล็อกขาไม่ได้เมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้เลยคิดว่าจะทำให้ ulti มันหมดแม่งลำคีปต่อ ulti เรื่อง reset ต่ออีก มันเอ็ดไปหน่อยวะตอนนี้เริ่มกลับมาละฮีโร่เริ่มกลับมาเข้าสู่ meta เหมือนเดิม ต้องไม่สู้ฟอร์เรนต้องแบบ ulti ว่าวหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
อย่างนี้อาจจะพอได้
Destroyed.
<laughs>
Shut down.
เป็นไงฮะ ดูฟอร์เรนเวียดนามเยอะไปเปล่า แม่ง flick เข้ามา ulti กูมี ulti แล้วเว้ย ulti ที่โหทำให้ Allain กลายเป็นแบบว่าทุกคนชอบมันเพราะมันโกงตัว ulti มันมาตะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกแล้วแบบไม่โดนไดป้อมตายหรอก <laughs> มันยากอะ
この世界での強さは
จะ flick ดอกมันตึงไงเปล่า
単なる幻想に過ぎない。
ลาก่อน
You have defeated an enemy.
โอเค มา ของแท้งก็มี
このゲームは遊びじゃないんだ。
ไม่โดน โอ้โหคนตี
An ally has been defeated.
โอ้โห
ถอย
ไม่ไหวว่ะกูสู้มันไม่ได้ <laughs> อย่าเลยอย่าเอาตัวไปให้มันฟันเล่นเลย
Dragon has been defeated.
นี่ไงจับในป้อม
Slayer has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรผมเคลียร์คีบไว้โอ้ คุณมิน
君は何があろうと返してみせる。
Your team has destroyed a tower.
スターバースト。
You have defeated an enemy.
เหี้ยนี่ลุมมันเนี่ย เกือบตาย เงินมัน 9,000 ว่ะเราเพิ่ง 8,000 เอง
An ally has been defeated.
สู้ยากหน่อย
I has been defeated.
นี่ขาล็อกขามันได้ก่อนนะมันยังแบบมันแป๊บเดียวก็หลุดแล้วอะล็อกขา
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
อันติรัวอันติแล้วก็ซวยเลย
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
Your tower has been destroyed.
スターバースト。
สุดยอด 2,800 แต่ไม่จริง
この世界での一緒に死んだ方がずっとマシだ。
รอดยากว่ะ
An ally has been defeated.
โดนเกี่ยวเปล่าไม่โดนแต่มีอันติลอยมาปาหัวแตก
ถอย
An ally has been defeated. Ultimate.
โอ้จะตาย
An enemy has been defeated.
เคแรก2 คุ้มถ้ากันบ้านทันคุ้ม
スターバースト。
ตายซะโอ้โหก้า
Onslaught.
ไม่กูตายช็อตนี้กูตายโอเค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 อีกโซ่เอาวะดักได้วะโครสนี่ไงโครสโครสจ้ะ
An ally has been defeated.
เด็ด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 รอดไหม ยังรอดอยู่โอเคสวย ไม่เสียแรงจริงที่เป็นฮีโร่ที่ CS เยอะกว่าที่เป็น S อีก ไหวไหมเพื่อน
何があろうと返してみせる。
แปลกๆป้อมระเบิด
Tower has been destroyed.
あの世界。
God Slayer ขึ้นแล้ว
Infinite Slayer has appeared.
แล้วเราเอายังไง
Prepare for the final battle.
มันโซนได้เลยว่าตัวเดียวนะ โอ้ยตีอยู่แบบ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
สะกิดอยู่นิดนึง
รวมตัว
もっと大事なものがある。
กำลังไป กำลังไปช่วย
โอ้โหที่ไหนแล้ว ยิงมันหน่อยลูกยิงมันหน่อยยิงมันหน่อยเออสวย
Been defeated.
ตอนนี้ไม่รู้ต้องฆ่าใครก่อนเพราะรู้สึกว่ามีเป้าเยอะเหลือเกินคือ Allain เนี่ยแบบว่าตามหลักการแล้วอันนี้พูดแบบไม่มีมันคือมันตัวมันสามารถล้วงได้ประมาณตัวหนึ่งอะแล้วก็ตายจากไปได้เป็นความสามารถพิเศษของมันได้ที่ ulti เนี่ยเกาะติดหัวแล้วก็เก็บไปเลยหนึ่งตัวอะไรเงี้ยวิ่งแบบหามุมแบบ flank หน่อยเดินเข้าไปปาบ ulti ก็ฟ
この世界での強さは
ได้หนึ่งตัวอะไรอย่างงี้ ถ้ามันคมๆหน่อยเราจะตายฟรีได้ ตัวเราเคลียร์ wave โคตรกากแบบกากแบบ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายความกากยังไงดี
このゲームは遊びじゃないんだ。
โอ้ <laughs> ไง โอ้มันจะบอกไงอะไรล่ะเพื่อนจะตายห่างไปแล้วตีหน่อยตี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 เว็บตีสวย คมไงเมื่อกี้ ulti ติดอ้อยไปได้1 kill ยอดนะเท่อะ ulti แบบไม่ต้องออกแรงเยอะก็มีคนทำให้ฆ่าได้เมื่อกี้คือเกือบตายแล้วกูอะ
もっと大事なものがある。
ไปครับเดินนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันช็อตวีรบุรุษช็อตพระเอกมาแล้วไปครับตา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  มอโตเฮเกะมอโตเฮเกะสวยครับโอ้โห ตัว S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  โหดเกินไงฮะโอ้โหทุกคนผม MVP 83 ดาวทุกคน
勝ってこの世界を終わらせる。
เฮีย damage 9%น่าเกลียดจัด <laughs> ก็คือคลิปนี้คือ main อะไรคือน้ำตาไหลทุกคนนะแบบ ในที่สุด ในบิวนี้โหดบิวนี้โหดโอ้ดอยดักฆ่าไปตั้งหลายตัวแค่โดนฟอร์เรน Solo 2ตัวเองนี่อันนี้เป็น tier ใจร้าวนะฮะอ่านหัวตารางก่อน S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  มะเร็งไม่เทพก็ส้นตีนไปเลยเฮ้ยสุดยอดแสดงว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เป็นส้นตีนนะฮะแล้วก็ถ้าเป็น S S ก็คือเป็นพระเจ้าก็คือเป็นตัวดีนะฮะส่วน Rank F ก็คือตัวเก่งเกินไปไม่ควรมีในเกมก็คือมันคือใจร้าวแค่เกลียดมันสรุปตัวมันเก่ง <laughs> tier นี้ปราศจากอคติแบบ 100% ไม่ต้องเขียนว่า tier นี้มีอคติแบบ 100% ป่ะกูอ่านไปดิ <laughs> จัด tier แบบอคติแบบ 100% โอ้โห tier ใจร้าวนะฮะ S S S ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน